ดัง
น่ารัก น่ารักจุงเบยอ่ะ
ดัง
น่ารักจุงเบยอ่ะ
ดังเร็ว
น่ารักจุงเบยอ่ะ
น่ารักจุงเบยอ่ะ
ไหน Yeewha เต้นสิ กังนำสไตล์เร็ว
อบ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  อบโอปะกังนังสไตล์
เดี๋ยวเต้นก่อนเต้นเต้น
Yeewha เต้นกับอาแป๊กเลย
เอาไปเอามือด้วยเอามือด้วย
อบ
แล้วไปรีพาไปดูลิงจ๋อเร็ว
โดน
น่ารักจุงเบยเร็ว
น่ารักจุงเบยอ่ะ น่ารักจุงเบยอ่ะ ลิงน่ารักจุงเบยอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ และนี่คือเส้นทางที่เขาแนะนำ
รอไปสามชาติถึงบ้าน
ทางไหนมันก็ติดที่
ครับ
โอ้ย น่ารักจุงเบยอ่ะ
Yeewha bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ๆว่าแบบมาม่าก่อน มือด้วยเอามือด้วย
น่ารักจุงเบยอ่ะ
<laughs>